Hello YouTube วันนี้เราจะไปกันที่ KidZania ซึ่งเป็นครั้งที่สองของผม
เอานี่โบอย่าลืม
ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ของโบครั้งที่สี่ซึ่งผมว่าอยู่ครั้งที่สองนะครับ
สายนี่ไม่เอานะเก็บนะ
ครั้งแรกไปที่วันคริสต์มาสซึ่ง
พ่ออย่าลืมเก็บของด้วยนะ
นี่คือครั้งที่สอง ห่างเหินกันไปสามปีนะครับ โอเค เราวนรถกำลังจะไปพารากอนละใกล้ถึงแล้วเว้ยโอเค เดี๋ยวผิดทาง แค่นั้นครับ โอเค ไปกันเลยพารากอน โอเคครับ เรามาถึง KidZania แล้วนะครับผม ซึ่งก็มีน้องๆมากมายนะครับ น้องๆมากมายบ้านแกนี่โหกล้องมึง เห็นน้องมังกรใช่ไหม ครับผม เรามาถึง KidZania แล้ว เราจะไปซื้อตั๋วกันเลยนะครับ โอเคงั้นเราเข้าไปข้างในกันเลย ตรงนี้เหรอ ไปเลยใช่ไหมอ่ะผ่านมาสองปีสองสามปี มีแค่นี้เนี่ยนะ อะไรที่แปลกใหม่เนี่ย
นี่ไงโรซ่าโทมัส
มีโรซ่า มีคอตโต้ เหมือนเดิมนี่หว่า
ดูดู
พารากอนก็มี
เสียงแรง
วัตตา วัตตา วัตตา
What's that sound?
ทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ แคนนอนก็ยังอยู่นะครับ ซึ่ง
โอ้ย
ซึ่งก็มีบางอันก็ยังอยู่นะครับ จ็อบ อันนี้อยู่ปะไม่รู้เหมือนกันนะครับ สมาร์ทฮาร์ทเออ อันนี้เปลี่ยนไป เฮ้ยทำไมมึงไม่ถ่ายเลยอ่ะทำไมมาเยอะจังวะ
อันนี้เหรอรอบถัดไปบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงครึ่งงั้นไปเล่นอย่างอื่นก่อน
ช้างครับ นี่คือจุดที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับ
บ่ายโมงครึ่งอ่ะ
ซึ่งเป็นความจ่ายสิบคิดโซนครับ
แฮมเบอร์เกอร์ไหมใครหิว
ซึ่งก็เฟี้ยวมากครับเฟี้ยวมากเฟี้ยวมากเฟี้ยวมาก ซึ่งเป็นโลคารินานะครับถ้าใครอยากเข้าก็เข้าไปเลยนะครับห้าโอเคครับ เราไปเล่นเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็กินนี่เบอร์เกอร์หมู วันนี้หมูกับเนื้อ ผมก็เลือกหมูนะครับ สุดยอดสำหรับวันนี้ เราก็อยู่กันถึงสองทุ่มหนึ่งเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดี